สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นดอกไม้บนตู้โทรศัพท์สาธารณะไหมคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ใกล้ตู้โทรศัพท์สาธารณะก็จะมีตู้ไปรษณีย์สีทองนะคะ รูปเหรียญวงกลมนี้ทำขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง ตอนที่ลอนดอนเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะคะ ผู้ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกที่อยู่ในเมืองนี้ก็จะมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ ตู้ไปรษณีย์สีทองนี้เมื่อก่อนเป็นสีแดงนะคะ แต่ได้เปลี่ยนมาเป็นสีทอง เพราะเป็นการให้เกียรติผู้ที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิกค่ะ ดูสวยงามมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่คือที่ว่าการอำเภอนะคะ ตอนพี่ฟินน้องคิมเกิดก็มาแจ้งเกิดที่นี่นะคะ แล้วก็เวลาแต่งงานก็มาจดทะเบียนสมรสกันที่นี่นะคะ มาดูความสวยงามของดอกไม้ที่นี่กันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีต้นกล้วยด้วยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดูสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้พี่ฟินน้องคิมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ